สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอีสานออนทัวร์เช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอเต็มๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงๆเน้นๆนะคะสำหรับเลขรถทะเบียนใหม่ค่ะ ของคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งได้ออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็คือรถตู้ใหม่ป้ายแดงนะคะคันสีขาวค่ะ ออกเต็มๆเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่นะคะ ก็ยินดีนะคะกับคุณพ่อกานต์ชัยด้วยนะคะ เจอเต็มๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะบ่มีกลับบ่มีวนนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ยินดีนะคะ กับคุณพ่อกานต์ชัยด้วยบอกเลยว่าสำหรับงวดนี้นะคะ ได้หลายอยู่นะคะสำหรับคุณพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องค่ะคุณพ่อกานต์ชัยนะคะยังได้บอกอีกนะคะว่า แค่คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ก็จะตามมาขอบคุณบุญกุศลที่ทำมาตลอดครับ น้องโคตรรวยให้โชค 60 เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปนี่นะคะ พี่น้องคะกินเต็มกินเรียบเลยค่ะสำหรับคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะ สมซื่อน้องโคตรรวยค่ะพี่น้องค่ะเจอเน้นๆค่ะ ก็มีหลายๆ คนนะคะ แสดงความคิดเห็นกันหลายดีค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีใต้โพสต์ของคุณพ่อกานต์ชัยนะคะ บอกเลยว่าขนลุกจริงครับ 60ว่าสันว่า จนจะเป็นล้มพี่น้องว่าสันก็ดีใจนะคะ กับคุณพ่อกานต์ชัยด้วยแล้วกันค่ะ มาเต็มจริง ๆนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ พี่น้องคะมีไผใดคือจังคุณพ่อกานต์ชัยบ่ค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ มีไผนะคะได้ซื้อเลขรถนะคะ ของคุณพ่อกานต์ชัยบ่ค่ะพี่น้องคะยินดีด้วยนะคะ นี่นะคะ แฟนคลับก็แสดงความคิดเห็นเยอะมากๆค่ะ ร่วมแสดงความยินดีค่ะ กับคุณพ่อกานต์ชัยนะคะกาที่ได้น้องโคตรรวยมานะคะ พี่น้องคะดีมากๆเลยนะคะงวดนี้นะคะ ถือว่าไฮโซกเลยนะคะสำหรับน้องโคตรรวยค่ะพี่น้องคะนี่นะคะบอสโจยังบอกว่าสุดปังนี่นะคะ ดีใจนำเด้อค่ะ น้องอยากเอางวดที่แล้วมาขึ้นเงินนำเด้ว่าสันว่า สุดยอดครับ ปังปังยินดีด้วยนะครับ เสียดายงวดนี้ผมบ่ได้ตามน้ำว่าสันว่าคักคักๆน้องโคตรรวยพารวยคักคักมันมานเด้อพ่อกานต์ชัยโซกหมานตลอดไปครับหมานคักปังปังเด้อครับผมคำคูณมันมานปังครับ ดีใจด้วยจ้าตามแต่งวดที่แล้วงวดนี่ลืมตาอีก ยายไหลมันมานเฮงเฮงๆจ้า ยินดีด้วยนะคะ โชคดีที่สุดเลยค่ะ นี่นะคะ แฟนคลับหลายคนค่ะ ก็ไปแสดงความคิดเห็นและก็ร่วมยินดีค่ะ กับทางคุณพ่อกานต์ชัยนะคะ พี่น้องค่ะจังใดกายินดีนะคะ กับคุณพ่อกานต์ชัยอีกรอบหนึ่งด้วยแล้วกันค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะพ่อกานต์ชัยค่ะได้โพสต์ภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะก็จะเป็นพ่อโจนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องคะแล้วก็แม่นุชเนาะค่ะ น่ารักจริงๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พ่อกานต์ชัยค่ะยังได้โพสต์รูปภาพน่ารักน่ารักนะคะก็เป็นภาพบอสโจนะคะน้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะน่าฮักแฮงค่ะพี่น้องนี่นะคะ ดูแล้วมีความสุขอบอุ่นมากๆว่าซั่นว่าน่าฮักอีหลีน่าฮักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะสำหรับบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะคะน่ารักจริงๆเลยนะคะ บอกว่าจะคอยจับมือประคองลูกสาว จะให้กำลังใจจนลูกสาวประสบความสำเร็จนี่นะคะ เป็นภาพค่ะ ของพ่อกานต์ชัยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องคะน่ารักจริงๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ให้สู้ๆต่อไป แล้วก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ขอให้ดังๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อว่ายังดังได้ไปไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ทำได้ดีกว่านี้นะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ก็เห็นความสามารถของน้องแล้วนะคะ บอกว่าน้องทำได้น้องทำถึงค่ะบ่ว่าสิให้เฮ็ดหยังนะคะ น้องก็สามารถทำได้แล้วน้องก็เก่งด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นคนเก่งมีความสามารถกตัญญูนะคะ พี่น้องคะฮู้จักความนะคะ รู้จักว่าผู้ใดแบบมีพระคุณต่อน้อง น้องจะแบบกตัญญูรู้คุณเลยนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เรียกได้ว่าน่ารักจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเป็นนักร้องที่แบบว่าเป็นหมอลำน้อยนะคะที่เพิ่งเข้ามาแต่ว่าดังมากๆภายในแค่ไม่กี่เดือนไม่กี่ปีนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง ถือว่าขึ้นแท่นได้เร็วจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นหมอลำนะคะ ที่แม่ยกเยอะสุดๆคนหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยได้พวงมาลัยทุกวันเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยละกันค่ะก็ให้สู้ๆต่อไปนะคะ คุณพ่อกานต์ชัยค่ะก็สิให้กำลังใจน้องแบบนี้จนน้องประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องค่ะ ยังไงก็ดีใจนะคะกับคุณพ่อกานต์ชัยด้วยละกันค่ะ ที่ได้รับน้องโคตรรวยมาแล้วก็โคตรรวยจริง ๆ สมชื่อนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับรถตู้ป้ายแดงนะคะ ของคุณพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าปังจริง ๆนะคะหมานอีหลีค่ะพี่น้องตั้งแต่ได้รถคันนี้มานะคะงวดนี้ก็ไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตรงๆไม่มีกลับค่ะพี่น้องก็ยินดีนะคะ กับทางคุณพ่อกานต์ชัยด้วยนะคะ มีผู้ใดได้ตามคุณพ่อกานต์ชัยแน่บ่คะพี่น้องคะ หลายๆคนก็สิตามอยู่แล้วนะคะ แบบว่าออกรถมานะคะ บางคนก็จะตามตามตามนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบางคนที่เพิ่นเบิ่งเป็นนะคะ เพิ่นก็จะมักแบบนี้ค่ะพี่น้องก็ยินดีนะคะ กับทางคุณพ่อกานต์ชัยนำนะคะ ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยสำหรับน้องโคตรรวยค่ะ ก็ให้เป็นโคตรรวยสมชื่อจริง ๆนะคะ ขอให้ขนเงินขนทองได้เต็มรถล้นรถเลยละกันนะคะ คุณพ่อกานต์ชัยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ นี่นะคะพี่น้องคะกับสามารถไปติดตามค่ะทางแอปแดงนะคะก็คือ YouTube ค่ะของคุณพ่อกานต์ชัยได้นะคะ ก็คือไปทำคลิปนะคะที่แบบว่าหมานเลขรถนะคะ พี่น้องคะก็คือตื่นเต้นมากๆดีใจสุดๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อกานต์ชัยค่ะ เพราะว่าบ่คิดว่าสิถืกสิได้เนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับน้องโคตรรวยค่ะ เป็นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจหน่อยนะคะพี่น้องคะยังงงอยู่เลยว่าเอ้ยใช่หรือเปล่า ใช่ของฉันหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักจริง ๆ เลยนะคะกะยินดีนะคะ กับทางคุณพ่อกานต์ชัยนำด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ยินดีนะคะ กับทางคุณพ่อกานต์ชัยด้วยละกันค่ะ แล้วก็แฟนคลับ FC ท่านอื่น ๆด้วยนะคะ ที่ตามรถน้องโคตรรวยค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ทางอีสานออนทัวร์ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ ทางช่องทาง YouTube อีสานออนทัวร์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ